สวัสดีครับ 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 เปิดกล้องสายๆวันอาทิตย์นะฮะ ไม่ได้ไปไหนอีกแล้ว อดไม่ได้พี่จะลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมความสวยความงามของวัตถุมงคลครับลูกพี่ครับ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมเหรียญ ซึ่งราคาแต่ก่อน ออกใหม่ๆนี้ ผมได้มาพาราหลักร้อยพี่ ได้มาพาราหลักร้อยครับ นี่คือ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชพระราชมงคลวชิรปัญญา พระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินนะพี่นะ ท่านเป็นศิษย์และหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดสวนขัน นี่คือเสมาแปดรอบ ราชาแห่งเหรียญก็คือเสมานี่แหละครับลูกพี่ครับ สิริหลวงปู่อายุตอนนี้ร้อยเจ็ดปี แล้วก็วัตถุมงคลหลวงปู่ ไม่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมแล้วนะพี่นะ ปีนี้ระงับนะฮะ เนื่องจาก ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเป็นห่วงเรื่องเรื่องเรื่องสุขภาพของหลวงปู่ด้วยนะพี่นะอ่ะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะฮะ ในบางข้อมูลในบางประการนะพี่นะ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม อยากรับชมเหรียญไหนรายการไหนโทรมาพูดคุยกันได้นะฮะพี่น้อง นี่คือเสมาแปดรอบ แต่ก่อนผมได้มานี่คือ รู้สึกว่าผมได้มาสี่ร้อยกว่าบาทนะพี่นะ แต่ก่อนนี่คือเนื้อชนวนห่วงเชื่อมเงินนะพี่นะ ทุกวันนี้ตก โอ้แรงเลยพี่แรงเลยเสมานี่คือราชาแห่งเหรียญขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ขออนุญาตขยับไฟให้ดูชัดๆ ดูใกล้ๆ ดูคมๆ ดูสวยๆ นี่คือเสมาแปดรอบแถมจีวรหลวงปู่ โอ้โหกำลังขึ้นลุงที่สวยนะพี่นะ และรายการนี้เป็นห่วงเชื่อมเงินตอกพิเศษชัดเจนพี่ ห่วงเชื่อมเงินนะพี่นะ นี่คือเสมาแปดรอบและเลขโค้ด run number สามสองพี่ครับ สามสองเลขพี่เลขน้องเรียงสลับสามสองสองสามลูกพี่ครับ ดูนะฮะกันจมูกให้ ไม่มีที่กันเอาตัวนี้กันแทนได้นะพี่นะ เสมาแปดรอบคมๆทุกวันนี้เล่นกันแรงมากพี่ เล็บมือติดคมชัดรับประกันแท้นะฮะรับประกันแท้เลย คมๆแบบนี้ลายกระหนกคมๆแบบนี้ขออนุญาตไม่แกะซีลก็แล้วกันพี่ ขออนุญาตไม่แกะซีลก็แล้วกัน ดูชัดเจนแบบนี้ก็โอเคนะพี่ดูไข่ปลาวิ่งนะฮะ ผิวตึงๆรอยปั๊มลึกๆนะพี่ เพราะว่าอะไร เหรียญนี้จมูกแตะมานิดหน่อยนะพี่จมูกแตะมานิดหน่อยนะ ดูนะฮะ ดูนะครับชัดเจนไหมดึงขึ้นมาภาพก็แตกนะพี่นะ จมูกแตะนิดนึงนะครับบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเสมาราชาแห่งเหรียญตอกพิเศษนี่ดูด้านหลังกำลังขึ้นลุงสวยๆเลยนี่ชนวนผิวลุง ชนวนผิวลุงตอกพิเศษห่วงเชื่อมเงิน นะครับลูกพี่ครับ จะพารับชมเหรียญเก็บนะฮะ เหรียญเก็บหรือใครอยากจะเก็บ ชื่นชอบรายการนี้โทรมาหาผมได้นะครับ นี่คือเสมาราชาแห่งเหรียญโทรมาพูดคุยกัน ถูกตาต้องใจจัดไปทันทีพูดถูกคอเผลอๆผมให้ฟรีนะพี่นะแน่เป็นไงล่ะ เป็นไงวัยรุ่นผ้าใหม่มันของแท้ลูกพี่มันของแท้ นี่คือวัยรุ่นผ้าใหม่นะอย่าเพิ่งรำคาญกันนี่คือเสมาราชาแห่งเหรียญเหรียญเก็บ เลขสวยๆสามสองเลขพี่เลขน้องเรียงสลับสวยแท้แน่นอน มาเหรียญที่สองเป็นรายการที่เลี่ยมขึ้นคอ เลี่ยมมาแล้วใช้งานได้ ประมาณ สองสาม รอบพี่ ถอดเก็บไว้ ถอดเก็บไว้และก็มีจีวรหลวงปู่ด้วยครับแถมมาด้วยโอ้โหลูกพี่แถมไปแถมไป แถมไปนี่คือเนื้ออันปาก้าขอบแดงซุ้มแดงลูกพี่ครับจมูกร้อยๆเลยนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอนะ สวยจริงพี่รายการนี้ดูนะฮะ กรอบนี้เพิ่งทำมาใหม่ๆนะพี่นะผมใช้งานได้สองสามเที่ยวผมก็เก็บแล้ว เก็บขึ้นคอ เอ้ยเก็บเข้ากล่อง สวยจริงพี่จมูกร้อยๆนะเนื้ออันปาก้าขอบแดงซุ้มแดงนี่คือรายการที่ผมเก็บไว้ตอนนั้นพารายังเบาๆอยู่นะพี่นะพารายังหลักร้อยอยู่ทุกวันนี้นะ สองอัพ บอกเลยว่าสองอัพและเลขโค้ด run number สองสองลูกพี่ครับรองแม่ทัพเลขสองรองแม่ทัพ ผิวตึงๆสวยๆเลขสวยงามเลขมงคลนะพี่นะ นอกจากเหรียญจะสวยแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ เหรียญ สวยเลขสวยดู ตรงห่วงนะวนเหมือนก้นหอยนะพี่นะบอกเลยว่าเหรียญจริงนี่สวยมากพี่คือกล้องผมไม่สวยนะพี่นะ Android Android เครื่องธรรมดานะพี่นะเบี้ยน้อยเบี้ยน้อยทยอยเก็บพี่ หวังว่าจะได้ปล่อยพระเครื่องพี่ๆเมตตากรุณาได้ ถอย iPhone กับเขาบ้าง นะครับลูกพี่ครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบพระราชมงคลวชิรปัญญาเจ้าคุณอิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะฮะและก็ต่างประเทศวัตถุมงคลของหลวงปู่ออกจากต่างออกไปต่างประเทศเยอะมากนะพี่นะไปมาเลเซียนี่บอกเลยว่าเยอะเต็มๆรีบเก็บไว้ให้อยู่ที่กับคนไทยเรานะพี่นะ เดี๋ยวเราจะหาไม่ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับเพราะว่าไม่มีการจัดสร้างแล้วนะปีนี้หยุดยุติการจัดสร้างแล้วนะเก็บไว้ให้คนไทยให้ลูกให้หลานเราดีกว่าครับลูกพี่ครับ เสมาแปดรอบพระราชมงคลวชิรปัญญาเสมาแปดรอบลูกพี่ สวยจริงๆรายการนี้เนื้ออันปาก้าพร้อมขึ้นคอจมูกร้อยร้อย ไม่บุบไม่บี้ลงยาไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนวัยรุ่นผ้าใหม่การันตีผ้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไปเช็คแล้วไม่แท้ ให้ด่าเมียพ่อได้เลยแถมเงินให้อีกนะลูกพี่นะ ไม่เอาสักบาทเอาไปเช็คดูได้เลยนี่คือเสมาแปดรอบราชาแห่งเหรียญครับ วันอาทิตย์นี้ สำหรับคนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลหลวงปู่ไม่ว่าจะสายไหนนะฮะพุทธคุณยังไงอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาตั้งมั่นอยู่ในความดีคิดดีทำดีอะไรดีๆก็จะตามมานะพี่นะ ไม่คดไม่โกง ซื่อสัตย์สุจริตนี่คืออาชีพ นี้ ที่สามารถจุนเจือครอบครัวได้เลยนะ แต่ผมก็ยังไม่ ไม่ ไม่ได้เท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็ยังพอมีพอมีพอมีส่งเขาบ้างนะฮะ วันละ สิบบ้านก็พอโอเคนะพี่นะ กำไรไม่เท่าไหร่ เน้นมิตรภาพเฮ้ย ปล่อยพระเอามิตรภาพมันเป็นไงลูกพี่วัยรุ่นผ้าใหม่มันของแท้อยู่แล้วอ่ะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามเสมาแปดรอบฝากไว้ด้วยนะฮะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม แอดไลน์มาได้เลยอยากสอบถามเหรียญนี้เพราะว่าผมมีเก็บเหลือแค่สองเหรียญเพราะผมปล่อยไปสามเหรียญแล้ว ตั้งแต่ต้นปีมาผมปล่อยไปสามเหรียญตัดสินใจปล่อยไปนะพี่นะ อดใจไม่ได้พี่ๆเขาขอแบ่งมีและมีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลขสองสองกับสามสองนี่สวยจริงพี่ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้วิดีโอการนำเสนอของวัยรุ่นผ้าใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเพื่อทันเหตุการณ์เวลาที่ลงคลิปนะฮะชอบรายการไหนจะได้ทันนะครับชอบรายการไหนจะได้เก็บ ทันเพื่อนนะครับโทรมาบางท่านโทรมาก็บอกว่าโอ้ยไม่ทันไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วพี่ก็ เสียดายแทนนะฮะเสียดายแทนดูแล้วอย่าคิดนานพี่วัตถุมงคลรับประกันแท้ๆให้นี่ อยู่ที่วัยรุ่นผ้าใหม่เยอะแยะพี่ทุกสายก็แล้วกันบอกเลยว่าทุกสายนะพี่น้องนะนี่คือสายใต้สายเขาอ้อเจ้าคุณอิ่มเป็นศิษย์ของพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดสวนขันนะฮะวิชาเอกของหลวงปู่ก็คือกระสุนคดนะฮะ เหรียญหลายรายการมีประสบการณ์นะพี่นะเหรียญหลายรายการของหลวงปู่มีประสบการณ์คงกระพันมหาคงแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามขออนุญาตย้ำอีกครั้ง แมวก็มากัดแขนโอ้โหครับลูกพี่ครับอ่ะไปแล้วนะฮะ สนใจรายการไหนโทรมาหาวัยรุ่นพระใหม่ได้เลยศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามอย่าเพิ่งเบื่อเบอร์โทรนะพี่นะอย่าเพิ่งเบื่อเบอร์โทร โอเคนะครับไปแล้วนะครับวัยรุ่นพระใหม่ไปแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ